เมื่อคืนเราฝันว่าเราบินได้ แบบโบยบินกลางฟ้าเลย ก้องเคยฝันแปลกๆ แบบนี้ไหม
โห น่าสนุก เคยสิ เราทุกคนฝันกันทุกคืนเลยนะ ถึงบางครั้งจะจำไม่ได้ก็ตาม ความฝันมีหลายแบบเลยล่ะ ทั้งสนุก น่ากลัว หรือบางครั้งก็ประหลาดจนเรางงไปหมด
เอ๊ะ จริงเหรอ แล้วทำไมเราต้องฝันล่ะ สมองไม่พักเหรอ
สมองพักบางส่วนแต่ก็ยังทำงานอยู่ โดยเฉพาะตอนที่เรียกว่า REM sleep หรือช่วงหลับฝันนั่นเอง สมองจะจัดการความทรงจำ ประมวลผลอารมณ์ แล้วก็ซ้อมเหตุการณ์ในชีวิต เหมือนโรงหนังส่วนตัวที่เปิดตลอดคืนเลย
ซ้อมเหตุการณ์ เหมือนเล่นละครในหัวเราเลยอะแล้วฝันมันมีประโยชน์ยังไงบ้างอะ
เยอะเลย ฝันช่วยให้เราจำสิ่งที่เรียนรู้ได้ดีขึ้น บางทีสมองก็จัดเรียงข้อมูลใหม่ หรือแก้ปัญหาที่เราคิดไม่ออกตอนตื่นไงล่ะ นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า ฝันคือห้องทดลองของสมองเลยนะ
แล้วถ้าฝันว่าตกจากที่สูง หรือถูกไล่ล่าล่ะ แบบนั้นน่ากลัวมากเลย
นั่นแหละคือฝันร้าย ซึ่งอาจมาจากความเครียด ความกลัว หรือเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สบายใจ สมองพยายามประมวลผลสิ่งเหล่านั้นในรูปแบบของความฝัน บางทีมันก็เหมือนการปล่อยความกลัวออกมา
อ๋อ แล้วฝันดีล่ะ เช่นฝันว่าได้กินไอติม100ลูก
<laughs> แบบนั้นก็คือความปรารถนาที่อยู่ในใจ ฝันดีช่วยให้เราตื่นมารู้สึกสดชื่นและอารมณ์ดีขึ้นด้วยนะ บางครั้งยังช่วยให้เรารู้ว่าเราชอบอะไร หรืออยากทำอะไรก็ได้
แล้วคนที่ไม่เคยฝัน หรือจำฝันไม่ได้ล่ะ เขาฝันไหม
จริงๆ แล้วเกือบทุกคนฝันนะ แต่บางคนแค่ไม่สามารถจดจำมันได้ตอนตื่น ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเลย ถ้าอยากจำฝันได้ลองเขียนบันทึกความฝันทันทีหลังตื่นสิ ช่วยได้เยอะเลย
ว้าว น่าสนใจมาก แล้วถ้าเราฝันซ้ำๆแบบเดิมบ่อยๆ ล่ะ มันหมายความว่าไง
นักวิจัยบางคนบอกว่าฝันซ้ำๆอาจสะท้อนปัญหาที่เรายังไม่ได้แก้ หรือความรู้สึกที่ยังค้างคาในใจ เป็นเหมือนสัญญาณจากสมองว่าเราควรหันมาสนใจสิ่งนั้น
งั้นคืนนี้เราจะฝันถึงโดราเอมอนมาปลุกด้วยคัพเค้กบินได้ แล้วเราจะจดไว้เลยว่าเห็นอะไรบ้าง
<laughs> ลองดูสิ แล้วพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังนะ อยากรู้เลยว่าจะมีอะไรสนุกๆในฝันของปุ๊กปิ๊กบ้าง
ได้เลย แล้วพรุ่งนี้เรามาคุยกันเรื่องความลับในฝันกันต่อไหม หรือเรื่องการเดินละเมอก็ได้นะ น่าสนใจเหมือนกัน
เยี่ยมเลย โลกของการนอนหลับยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ ฝันดีนะปุ๊กปิ๊ก